Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted.
ค่ะพี่ nungnu baicha ค่ะจาก nungnu baicha เพจนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งในไลน์ของ stealthtocell ให้ได้รู้จักกันนั่นเองนะคะ ก็คือ stealthtocell เนี่ยออกมาทั้งหมด สาม ผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ สาม ที่พี่ออกมา Review ให้ ตัวนี้นี่จะเป็น เซรั่มค่ะ เป็น Enrich Youthful Multi-Plant Serum นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มซีรั่มซึ่งข้างในเนี่ยจะมีแท่ง ดี เอ็น เอ แบบนี้นะคะ แบบว่าตอนเปิดมาครั้งแรกพี่แบบอุ้ยสวยจังแบบอลังการงานสร้างยังไม่เคยเห็น ครีม ตัวไหนหรือว่าเซรั่มตัวไหนที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากอะไรเงี้ย ที่มันมีแท่ง ดี เอ็น เอ แบบสีรุ้งอยู่ข้างในแบบนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น stealthtocell เนี่ยเราพูดกันบ่อยๆว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีนะคะ ค่อนข้างเชื่อถือได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นแบบพวกพวกแนวธรรมชาติมากๆ อาจจะแบบหลงรักครีมตัวนี้หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากลองก็ได้ เพราะว่าครีมตัวนี้มันมีส่วนผสมของพืชผักทั้งหมด สิบสอง ชนิดเลยนะคะ เช่น บรอกโคลีฝรั่ง แครอท แล้วก็ ผักชีฝรั่ง ข้าวดำ มะเขือเทศ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ต่างๆมากมายก่ายกอง ซึ่งผสมมาในนี้แล้วทำให้ตัวนี้มันจะช่วยสามารถผลัดเซลล์ผิวเราได้อย่างอ่อนโยน เพราะว่ามันจะมี เอ เอช เอ ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย มันจะช่วยเรื่องความชุ่มชื่น แล้วก็ริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยค่ะมันจะมีประกายคล้ายๆโอปอเนี่ยตอนตอนที่เราบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นเจลเขียวๆอยู่ข้างใน พอทาไปเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงความรู้สึกถึงผิวมันจะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นแบบเรียบลื่นอ่ะ จากเนื้อเจลเนื้อเซรั่มที่เราทาไปเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องประจำเนี่ยจะช่วยลดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยเรื่องป้องกันผิวแห้งกร้าน ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ซึ่ง อย่างที่พูดเสมอค่ะ stealthtocell เนี่ยเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลี ซึ่งใช้ เนื้อครีมที่เป็นเนื้อโมเลกุลนาโน คำว่านาโนคือเล็กมาก สามารถซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวได้อย่างแบบว่า เต็มที่อะค่ะ คือเมื่อเล็กมันก็ซึมได้ดีถูกไหมคะ และนอกจากนั้นเนี่ยภายในเนื้อครีมทุกเนื้อครีมเนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยโมเลกุลของไลโปโซม ซึ่งทำให้เนื้อครีมเนี่ยสามารถทนต่อสภาวะแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกรดหรือด่าง จากสภาวะแวดล้อมหรือแม้แต่ผิวของเรานั่นเองนะคะ ทำให้เรามั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราเนี่ยสามารถ คุ้มค่าไปที่จ่ายมาแน่นอน ทำให้ครีมเนี่ยซึมซาบเข้าถึงเซลล์ผิวได้อย่างเต็มที่มากเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีนวัตกรรมของเทคโนโลยีในการค่อยๆปลดปล่อยพลังงานของครีมลงสู่เซลล์ผิวอย่างช้าๆ ทำให้ลดการแพ้ได้นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ใครชื่นชอบ ก็สามารถไปทดลองซื้อมาใช้ได้นะคะ ส่วนตัวพี่พี่ว่าใช้แล้วแบบว่ามันจะทำให้ชุ่มชื่นดี แต่ว่าติดอยู่นิดนึงคือทาไปแล้วจะรู้สึกว่าเหนียวนิดนึงอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความเหนียวอาจจะต้องทาแต่ตอนกลางคืนนะคะ ก็ตัวนี้ราคานะคะ ข้างกล่อง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ สามารถหาซื้อได้ที่ เฟซบุ๊กของ stealthtocell นะคะ ซึ่งพี่จะทิ้งไว้ที่ข้างใต้นะคะ แล้วเกิดว่าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถติดต่อได้ค่ะ พี่จะทิ้งให้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สิ่งที่พี่บอกว่าดี หรือว่าพี่ชื่นชอบด้วยตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้หมายความมันจะดีกับน้องๆทุกคนนะคะ อยากให้ไปทดลองใช้ด้วยตนเองนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเทสการแพ้ก่อนใช้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าครีมใดๆบนโลกเรามีโอกาสแพ้ได้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าต่อให้เป็นครีมที่ราคากระปุกละ สองหมื่น สามหมื่น เราก็มีโอกาสแพ้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ